สวัสดีค่ะ พบกับคุณครู Kamonwan นะคะ ในวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนคำที่มีไม้ทัณฑฆาตกันนะคะ โดยทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนลับสมองกันก่อนเลย Take out your notebook and write number 1, number 2 and number 3 นะคะ ลับสมองวันนี้นะคะ ให้นักเรียนดูภาพนะคะ และเขียนคำตอบให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 1 number 1 รูปอะไรเอ่ย number 2 นะคะ เป็นอาหารมีไส้ด้วย และ number 3 นะคะ อันนี้นักเรียนน่าจะชอบกินนะในช่วงฤดูร้อนนะคะ เฉลยลับสมองนะคะ number 1 รูปนี้ก็คือช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ number 2 แซนด์วิชค่ะ และ number 3 ไอศกรีมนะคะ นักเรียนตอบถูกทั้ง 3 ข้อเลยไหมคะ Very good เลยนะคะ ทบทวนคำที่มีไม้ทัณฑฆาตนะคะ นักเรียนคะ เครื่องหมายนี้เราเรียกว่าไม้ทัณฑฆาตนะคะ เมื่อเราพบว่ามันไปอยู่บนพยัญชนะตัวไหน มันจะเป็นการฆ่าเสียงพยัญชนะตัวนั้นออกนะคะ ดังนั้นเราจึงไม่อ่านออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นๆ นั่นเองค่ะ นักเรียนนะคะ Open your book on page 93 นะคะ เปิดหนังสือทักษะภาษานะคะ ไปที่หน้า 93 โดยให้ทำข้อที่ 1 นะคะ โจทย์ก็คือทำเครื่องหมายกากบาท ทับคำที่สะกดผิดแล้วเขียนใหม่ให้ถูกต้องนะคะ Are you ready? นักเรียนพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มต้นกันเลยนะคะข้อแรกนะคะ แซนด์วิชกับเฟรนช์ฟราย นักเรียนว่าคำไหนสะกดผิดคะ เฉลยนะคะคำว่าเฟรนช์ฟรายนั่นเองค่ะ กากบาทไปเลยนะคะ และเขียนสะกดให้ถูกต้องดังนี้นะคะ A ฟรนชการันต์ เฟรน ฟรอายอ ฟราย เฟรนช์ฟราย เป็นคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะคะ คำต่อมานะคะคำว่า โทรทัศน์ แล้วก็โทรศัพท์นะคะคำที่ผิดก็คือ โทรทัศน์นั่นเองค่ะ และเขียนให้ถูกต้องนะคะ O ทรโทระ ทไม้หันอากาศ สนการันทัศน์ โทรทัศน์ ต่อมานะคะ มอเตอร์ไซค์ ไปรษณีย์คำที่ผิดก็คือคำว่า มอเตอร์ไซค์นะคะ เขียนให้ถูกต้องได้ดังนี้ค่ะ มอเตอร์ไซค์นะคะ มอมเอตอรการันเตอร์ ไม้มลายซอคอการันไซมอเตอร์ไซค์ คำต่อมานะคะคำว่าประโยชน์แล้วก็อารมณ์คำไหนสะกดผิดคะ คำว่าอารมณ์นั่นเองค่ะสะกดใหม่ได้ดังนี้นะคะออาอารมนการันรมอารมณ์ คำต่อมาค่ะ หนังสือพิมพ์คอมพิวเตอร์คำที่สะกดผิดได้แก่ คำว่าคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะซึ่งสามารถสะกดใหม่ได้ดังนี้นะคะคอมคอมพออิวพิวเอตอรการันเตอร์คอมพิวเตอร์ คำต่อมาค่ะเว็บไซต์คีย์ข้อมูล คำที่สะกดผิดได้แก่ คำว่าเว็บไซต์นั่นเองค่ะเขียนใหม่ได้แบบนี้นะคะ A วไม้ติคูบอเว็บ ไม้มลายซอตอการันไซ เว็บไซต์ คำต่อมาค่ะวันจันทร์อาจารย์ คำที่สะกดผิดนะคะก็คือคำว่าวันจันทร์นั่นเองค่ะ วันจันทร์สะกดใหม่นะคะได้ดังนี้ วอไม้หันอากาศนอวัน จอไม้หันอากาศนอทอรอการันจันทร์วันจันทร์ คำต่อมาค่ะบริสุทธิ์ ต้นปาล์ม คำที่สะกดผิดนะคะนั่นก็คือคำว่า บริสุทธิ์ค่ะ ต้องสะกดแบบนี้นะคะบรอิบริสออุทอทออิการันสุดบริสุทธิ์ คำต่อมาค่ะ พืชพันธุ์กุมภาพันธ์ คำที่สะกดผิดนะคะนั่นก็คือคำว่า กุมภาพันธ์นะคะสะกดใหม่ได้ดังนี้ค่ะ กอุมกุม พอาภา พอไม่หันอากาศนอทอการันพันกุมภาพันธ์ ไม่ต้องมีสระอุนะคะ และสุดท้ายนะคะคำว่าโอลิมปิกเกมหรือคริสต์ศักราชคำไหนสะกดผิดเอ่ย คำที่ผิดนะคะคือคำว่าคริสต์ศักราชนะคะสะกดแบบใหม่ดังนี้นะคะคอรออิสอตอกรันคริสสอไม่หันอากาศกอสักกะรออาชอราช คริสต์ศักราชนะคะ หน้าต่อมานะคะ Open your book on page 94 ข้อที่ 2 นะคะ เรามาเติมพยัญชนะและก็ตัวการันของคำต่อไปนี้ที่หายไปกันนะคะ มีคำว่าซื่อสัตย์ สัตว์น้ำ โจทย์เลข โจทย์จำเลย คำศัพท์ โทรศัพท์ เดี๋ยวคุณครูให้เวลาคิดสักครู่นะคะ เฉลยนะคะ ซื่อสัตย์ใช้ยอยักษ์การันค่ะ สัตว์น้ำนะคะ ใช้วอแหวนการัน โจทย์เลขใช้ยอยักษ์การัน โจทย์จำเลยใช้กอไก่การัน คำศัพท์ใช้ทอทหารการัน และโทรศัพท์ใช้ทอทหารการันค่ะ คำต่อมานะคะ สัมพันธ์ เผ่าพันธุ์ พระอาทิตย์ พระจันทร์ รถยนต์ รถเมล์ เฉลยคำที่หายไปนะคะ นั่นก็คือ สัมพันธ์นะคะ ทอธงการันนะคะ เผ่าพันธุ์ก็ทอธงสระอุการันนะคะ
พระอาทิตย์ ใช้ ยอยักษ์การันต์
พระจันทร์นะคะ ใช้ทอรอการัน รถยนต์ใช้ตอเต่าการัน รถเมล์ใช้ลอลิงการันนะคะ และคำต่อมานะคะ มีคำว่า วันศุกร์ วันเสาร์ เวทมนต์ สวดมนต์ พระองค์ ประสงค์ ชอล์กสีขาว ชมคอนเสิร์ต นักเรียนคิดว่าตัวไหนน่าจะเติมคำตอบได้ถูกต้องนะคะ เฉลยคำตอบนะคะ วันศุกร์ใช้รอเรือการัน วันเสาร์ใช้รอเรือการัน เวทมนต์ใช้ตอรอการัน สวดมนต์ใช้ตอเต่าตัวเดียวนะคะ การัน พระองค์คอควายการัน ประสงค์คอควายการัน ชอล์กสีขาวใช้ลอลิงการัน ชมคอนเสิร์ตใช้รอเรือการัน และสุดท้ายนะคะ Open your book on page 95 ข้อที่ 3 นะคะ ให้โยงเส้นจับคู่คำที่มาจากภาษาต่างประเทศ กับศัพท์บัญญัติในภาษาไทยนะคะ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะคะ ส่วนทางด้านขวามือเป็นคำที่บัญญัติในไทยแล้วนะคะ คำทางด้านซ้ายมือมีคำว่า คอนเสิร์ต โชว์ สแตมป์ รถเมล์ ไกด์ แบงค์นะคะ และคำทางด้านขวานะคะ มีคำว่า ดวงตราไปรษณียากร รถโดยสารประจำทาง ธนาคาร การแสดงดนตรี แสดงให้เห็น และมัคคุเทศก์ค่ะ เดี๋ยวนักเรียนลองโยงเส้นจับคู่นะคะ เฉลยแบบฝึกหัดนะคะ คำแรกคอนเสิร์ตเราโยงไปที่คำว่า การแสดงดนตรี ต่อมานะคะคำว่าโชว์ เราโยงไปเส้นคำว่า แสดงให้เห็น สแตมป์โยงไปคำว่า ดวงตราไปรษณียากร รถเมล์โยงไปคำว่า รถโดยสารประจำทาง ไกด์โยงไปว่า มัคคุเทศก์นะคะ และแบงค์นะคะ โยงไปที่คำว่า ธนาคารนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักเรียนตอบถูกทั้งหมดเลยไหมคะ แสดงว่านักเรียนมีความจำที่ดีนะคะ สามารถจำคำที่มีไม้ทัณฑฆาตได้เกือบหมดเลยนะคะ ย้ำทวนกันอีกรอบนะคะ ทบทวนความรู้ นั่นก็คือเครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะ ถ้ากำกับอยู่บนพยัญชนะตัวไหน เราจะไม่อ่านออกเสียงพยัญชนะตัวนั้นนะคะ และพบกันในแบบฝึกหัดถัดไปนะคะ วันนี้ครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ